อยากจะบอกว่า โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่มาจากภาคเอกชน
ค่ะ นักธุรกิจ
ก่อนจะมาเป็นนักการเมืองเป็นนักธุรกิจ
เต็มตัวเลยล่ะ นักธุรกิจ
และนักธุรกิจและพ่อค้าสไตล์โดนัลด์ทรัมป์เป็นสไตล์โหด
ค่ะ
เดินหน้าแล้วฆ่ามัน
เออ อันนี้น่ากลัวมาก
จะต่อรองจะเจรจากับใครต้องทุบให้นุ่มเสียก่อนแล้วค่อยเจรจา
อืม
นี่ก็คือสไตล์ของพ่อค้า
แบบโดนัลด์ทรัมป์
ในรูปแบบของโดนัลด์ทรัมป์สมัยก่อนเป็นที่รู้กันสมัยทำธุรกิจแกเป็นพ่อค้าสายโหด
สายโหด เขาเรียกสายโหดอ่ะ อืม
วิถีธุรกิจของแกจะไล่ต้อนคู่ต่อสู้ จนมุมจนกระดานทุกคน
อืม
ไม่มีไมตรี
อืม
และถ้าจะนั่งเจรจาความ
ค่ะ
ธุรกิจกับใครเนี่ยก็ตีกระบาลให้หัวแตกเสียก่อนแล้วค่อยคุย
อืม
ชิงความเป็นต่อในการต่อรอง
นี่ไงถึงบอกว่าน่ากลัว
เมื่อมาเป็นนักการเมือง
ผู้นำ อืม
ก็เอาสไตล์นั้นมาใช้
นี่ไง นี่คือโจทย์ที่มันยากไง หลายคนก็ปวดหัวเลย
อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะคุณแมวสาวอีกอย่างหนึ่งนะ
คือ
คือการปรับเกมเร็ว
เออ นี่แหละ ทุกคนเดาเดาไม่ถูกอ่ะ
คือคือโดนัลด์ทรัมป์นี่ปรับเกมเร็วมากเลย
แล้วเป็นเกมที่หลายคนบอกว่าเดาไม่ถูกเหมือนกันนะ เดาทางยาก อืม
จะมองว่าทำบ้า
อ่า แต่เขาฉลาดนะ
แต่ก็เป็นคนบ้าที่ค่อนโคตรจะอัจฉริยะเลยแหละ
ลึกล้ำ ใช่
แล้วก็จุดแข็งอีกจุดหนึ่งก็คือปรับตัวเร็วมากเปลี่ยนเกมเร็วมาก
อืม
ประมาณตีสองของประเทศไทยนี่ว่ากันตามเวลาของประเทศไทยนะตีสองของประเทศไทยวันนี้วันนี้วันนี้
เอาเวลา เออ วันนี้เลย สดสดร้อนร้อนอืม
โดนัลด์ทรัมป์ออกแถลงการผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Truth Social
ค่ะ
Truth Social เนี่ยมันคล้ายๆกับ Twitter คล้ายๆกับ Facebook นี่แหละ
ค่ะ
แต่มันเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ โดนัลด์ทรัมป์เขาสร้างขึ้นมาเอง
อืม
เขาใช้เองและเขาก็จะใช้สื่อสารกับกลุ่มของเขาเองนะครับ
กับทุกคน แบบนี้แหละ เขาใช้ channel นี้ช่องทางนี้ อืม
เขาออกแถลงการ
ค่ะ
ถ้าตรงกับเวลาในประเทศไทยก็คือตีสองตีสองกว่าๆวันนี้วันนี้วันนี้คือวันที่สิบใช่ไหม
โดยประมาณ ใช่ค่ะ วันนี้วันที่สิบค่ะ เวลาประเทศไทยค่ะ อืม
ย่อเรื่องก็คือ
อืม เขาออกอะไรมาคะ
จะชะลอการขึ้นภาษีกับเจ็ดสิบห้าประเทศ
อืม
ที่ยอมศิโรราบ
เออ ไม่
ไม่ตอบโต้โดนัลด์ทรัมป์
ไม่แข็งขืน
พยายามพยายามที่จะขอเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่าเขาจะชะลอการขึ้นภาษีเก้าสิบวัน
อ่า กลุ่มนี้นะ
แต่ สำหรับประเทศจีน
อืม
เขาตีกระบาลเลย
อืม
เขาประกาศขึ้นภาษีจีนเป็นรอบที่สาม
ค่ะ
เบ็ดเสร็จนะประกาศ เช้ามืดวันนี้นะ
อืม
เบ็ดเสร็จจีนจะเจอไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากร้อยสี่เป็นร้อยยี่สิบห้าบวกมายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ ขึ้นทันทีอ่ะ
แต่ก่อนจะเป็นหนึ่งร้อยสี่มันก็แค่ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หือมากใช่ไหม
บวกไปเลยอีกห้าสิบ
บวกเข้าไปเป็นหนึ่งร้อยกับ สี่เปอร์เซ็นต์
หืออีก
หืออีกใช่ไหม
บวกอีกยี่สิบเอ็ด
บวกอีกยี่สิบเอ็ดก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ชะลอการขึ้นภาษีเจ็ดสิบห้าประเทศที่สิโรราบโอ้โหเปลี่ยนเกมเร็วมาก
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย
ปรับกันให้ทันนะ
ไม่คิดมาก่อนว่าเขาจะมามุกนี้นะ
อืม ค่ะ
เออจั่วหัวไว้ก่อนสองเรื่องนี้วันนี้เราจะขยาย
อืม เดี๋ยวจะขยายความ
เราจะขยายสองเรื่องนี้วันนี้เราจะขยาย